หนึ่ง สาม
ดีดีลูกดี
ห้าสาม
เข้าใจบ่ลูกเข้าใจบ่ เข้าใจครับ เห็นบ่
เห็น สาม สามห้า
เข้าใจบ่
เข้าใจจ้า
ญาติพี่น้องที่มาเมื่อนี้กันมากหน้าลายตาพอสมควร อาปู่บอกว่างวดเนี่ยเฮ็ดจังใดก็ได้เงินได้ทองลูกเฮ็ดจังใดก็ได้ อ่า
สี่ สี่ครับสี่แล้วครับ หนึ่ง สาม ตัวเก่าสี่หนึ่งสาม
อ่าซื้อได้เด้อลูกเด้อ อ่าไปหาเอาให้ได้เว้อพวกมึงหนีลำไรออกนี่ หิมะขั้วจับหยังกู อาบ่ว่าจะสิเป็นญาติพี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างอำเภออาเบิ่งเอาให้ดีอาลูกเต้าเราหลานที่มามื้อนี้ก็ลายหน้าลายตาพอสมควรเนาะ อาเบิ่งให้ดีๆลูกเบิ่งให้ดีๆ
สี่ สี่ดูครับหนึ่ง สาม สี่หนึ่งสาม
บนล่างสี่หนึ่งสาม
บนล่าง สี่หนึ่งสามสี่
อ่าที่นี่ผู้ใดเป็นคนดูแลอยู่ในสถานที่มองนี้ว่าเพิ่นบอกว่า
สี่หนึ่งสาม
อ่ามีพระสงฆ์องค์เจ้ามาจากทางใด อ่ามาเฮ็ดมิ่งหยัง อ่าเห็นบ่มีบ่ผู้ใดเห็น อ่าบอกว่าสิมาสวดแนวใดมาเฮ็ดแนวใด อ่าปูหารท่าว่าเชิญให้มาสวดเหมือนวัดเด้อ
เพื่อ
อ่า อ่าปูบอกแล้วว่างวดเนี่ยเลขเพิ่นเอาพี่น้อง
สี่ สาม สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสาม
อ่าพี่น้องลูกเต่าเราหลานต่างถิ่นต่างจังหวัดอาจที่เขาอกเข้าใจเนาะ อ่าเบิ่งเอาให้ดีเด้อลูกเด้ออ่าเบิ่งให้ดี
ห้า สาม ล่าง
ห้าสามล่างผู้สพิมพ์ ตัวเดียวกันนะครับ
สาธุ ปู
เข้าใจบ่ลูก อาจงขออนุโมทนา อานับเข้ามา
สี่หนึ่งสามห้าสาม
อาทีนี้กับมีญาติพี่น้องลูกเต้าเล่าหลานก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี เด้อ
สี่ หนึ่ง สาม บนบนบน
อาทีนี้ยังสองตัวลางพอ อาคือผู้ขาเองกับพอนำหลายๆพออาขอให้เปิดออกมาให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงเบื้องอีกพอ อาทีนี้พอเอง อาก็คือที่เดียอกเดียใจเนาะญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้มาฮอดมาถึงนี้ อาทีนี้มือนี้พอก็ได้ภูมิอกภูมิใจ อา ไกลปันใดก็มาฮอดมาถึงอาดันดนมาพอความอยากได้เนาะอาทีนี้พอก็เลยมีความเมตตาสงสารให้พวกเจ้าเด้อลูกเด้อ อา
สี่
หนึ่ง สาม ห้า
ห้า สาม ล่าง
สาธุ สาธุ
สี่หนึ่งสามห้าสามสี่
อาทีนี้ก็ว่าจะเป็นความเพิ่งลูกเต่าเราหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี อาเดินทางไปใส่มาใส่กระเป๋าให้คุณยาบารมีของโคอานำคุ้มครองดูแลให้มีโชคมีชัยเด้องวดที่ฮอดที่เถิงก็ให้นำไปซอยเหลือลูกเต่าเราหลานเพิ่นได้กินได้ใส่ อาได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัว อาให้นำไปส่งเพิ่นฮอดบ้านฮอดเฮือนสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็จะให้นำแตะต้องเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นอาขอให้บุญญาบารมีอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีอานำไป ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเพิ่นเด้องวดที่ฮอดที่ถึงอาขอให้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้กินได้ใส่ได้ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัวได้พอ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี อานำไปซอยเพิ่นอาอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างอำเภอก็ดี ให้ได้กินได้อยากกันเมื่อสู่หม่องสู่บอน อ่าลงท้ายนี่ก็พอบ่มีหยังฝากเด้อลูกเด้ออ่าคือมีนี่เด้อ
สาธุสาธุ
อ่า อาบ่ว่าต่างเรื่อง อาพร้อมทั้งบุญญาบารมีอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่นี้ก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีอานำไปบรรดลบันดาลนำไปปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานให้ให้เจริญเจริญเด้อปู่ ไปอยู่ในคุ้มครองเพิ่น
อ่ะออกแล้วนะครับท่านผู้ชม สี่หนึ่งสามกับห้าสาม
สี่หนึ่งสามกับห้าสาม เอฟ ซี พิมพ์เอา เอฟ ซี พิมพ์เอาเลยสาธุสาธุสาธุครับ พิมพ์ช่วยกันพิมพ์ให้หน่อย เอฟ ซี แบ่งปันนะครับสี่หนึ่งสามกับห้าสามนะครับ
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับสี่หนึ่งสามกับห้าสาม
สี่หนึ่งสาม กับห้าสามสี่หนึ่งสามกับห้าสาม
ผมเนาะ
เอฟ ซี พิมพ์แบ่งปันกันเด้อนะครับ
สี่หนึ่งสามกับห้าสามเด้อนะครับ
สี่หนึ่งสามห้าสามเน็ตอาจจะหลุดหลุดไป
ห้าสามนะครับพิมพ์พิมพ์พิมพ์เลยเด้อพี่น้องนะครับ
ใจมาละพ่อใหญ่เห็นบ่
ปริศนานะครับ อันนี้เป็นปริศนานะครับเป็นปริศนาเนาะ
บ่เห็น ซื้อเอา ทางล่างไปเนี่ย ซื้อเอาไหน งวดที่ฮอดสิมาเบิ่งหมอลำ มาเล่นกันแห่ ครับครับ
ไปเบิ่งหมอลำอืม
อ้าวให้หมานหมานเด้อ
ว่านางงามเบิ่งดูแล้ว
รวยรวยทุกคน ขอให้บุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีนำไปบันดลบันดาลลูกเต้าเล่าหลาน
สี่หนึ่งสามกับสามห้าเอฟ
ให้มีแต่ความ
ซี พิมพ์หน่อยจ้ะ
เพียงหนึ่ง
สุขความเจริญเด้อให้รวยรวยอาสาธุสาธุ
คู่สี่ เลือกสี่
ยังหลายงวดอยู่ เออคนที่ให้อีกหลายงวดคอยเอา
โอ้ยขอให้ออกสามตัวตรงๆนะครับเอฟ
คอยหิวคอยเซ่ก็จะเต็มเห็นดอกโอ่งนะ
ซี โชคดีขอบคุณพี่ดีนะครับเรื่อยๆด้วยกันทุกท่านเด้อพี่น้อง
อย่าโลภ
สี่หนึ่งสามนะครับสี่หนึ่งสามกับหาสามนะครับ
เออ อ่า ไป เลขที่ออกก็เห็น เดี๋ยวสินั่งจับเลขอยู่เงี้ยนก่อน ย่านพี่น้องเสียเงิน
ขอบคุณพี่วินัยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่
ลงหยัง
ขอให้ถูกรางวัล
อยู่กรุงเทพ
ใหญ่ๆเด้อพี่เด้อนะครับผม
กรุงเทพก็เอา น้ำมาสิเคาะหัวให้
ช่วยคอมเมนต์นะครับ
เอารถนี้
เป็นครับห้าสามรวยๆตามที่เคยเด้อ
เอฟซี ครับตอนนี้จะรดน้ำมนต์นะครับ สี่หนึ่งสามกับห้าสามนะครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์แบ่งปันกันด้วยนะครับ เอฟ ซี เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ สี่หนึ่งสามกับสามห้านะครับ สามห้าห้าสามนะครับกลับไปได้นะครับ ดูครับก็ได้เลขแล้วก็ดู เอฟ ซี ดูครับดูกัน ดูครับเต็มกันพี่น้องกันเยอะครับ
ดูพี่น้องนะครับดูพี่น้องเต็มวัดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
คือฮา
อ่ะเบิ่งแบบไล่ๆนะครับเบิ่งแบบไล่ๆนี่แหละ
เบิ่มแบบ
เน็ตไปไม่ได้เลยเนี่ยผม
เน็ตเหมือนกันนะครับหลุดไปหมดแล้วครับเหลือแค่ช่องอีสานนิวคนเดียว ผมสับชนะหลุดแล้วนะครับดูสิ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
เอาโอเคได้เลขแล้วแล้วขออนุญาตปล่อยให้ เอฟ ซี เขา
ครับผมขอบคุณครับพี่วินัยนะครับ
เอฟ ซี เขาจะได้
รวยๆครับพี่รวยๆเด้อ
รดน้ำมนต์ เอฟซี ให้รวยปังๆเด้อนะแบ่งปัน
ทุกท่านเลยนะที่ชมไลฟ์สดนะครับ
มาแล้วมาบ่ฮอดบ่ได้ เลยสิกลับ
เบิดแผงละบ่ทั้งคน
ลอตเตอรี่น่าจะเกลี้ยงนะครับนี่ตอนนี้
เออ
โอ้โห เอฟ ซี ดูครับสี่หนึ่งสามกับห้าสามโอ้เกลี้ยงแล้ว
สี่หนึ่งสามห้าสาม
ห้าสามหมดนานแล้วครับ ไม่เหลือเลยเนาะ
เหลือแต่ห้าสอง
ไม่เหลือแล้วครับอ่ะ
เกลี้ยงแผงแล้ว
เกลี้ยงแพงแล้วครับที่นี่เกลี้ยงแพง เอฟ ซี เด้อ
เที่ยง
เจได้บ้างมั้ย
ฮะ
ห้าสามไรบ้างบ่
บ่ได้พ่อบาทจ้ะ
ว่าได้พอประมาณบ่ได้สักใบเลยบ่
บ่บ่ได้
เลขเลขเก่าเลยเนาะ
ฮะ
เลขเก่าเลยเนาะเลขเก่าที่ปล่อยก่อนเนาะ
จ้ะ
เลขเก่าเนาะ อ่ะโอเค เอฟ ซี ในบรรยากาศ
สี่หนึ่งสามอยู่ข้างหน้าโง่
นะครับคนเต็มหมด
สี่หนึ่งสามข้างหน้า
เพิ่นได้สี่หนึ่งสามข้างหน้า
ก็ดีนะครับอ่านี่ครับ เอฟ ซี บรรยากาศก็ได้เลขกันไปนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟขออนุญาตลงก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะ ถ้าใครมี อยากซื้อก็ลองดูเอานะครับว่าจะ ถ้าชอบก็จัดนะครับ โอ้โหมาต้องถือยาดมยาดมยามองมาด้วยเนาะ มาตั้งแต่กลางวันบ่ครับเนี่ย
เออมาโดนเลยล่ะล่ะ
มาด้วยเหรออ๋อ
มาอยู่กับบ้านพวกข้า
อ๋อ
รถน้ำมันเด้อพี่น้อง
มักโบเลขตัวนี้
ฮะ
มักโบเลขตัวนี้
เออ
มักเยอะ
มา
มักยูหรอวะ
มันมันทุกคนเด้อ
ครับลุงได้เลขอะไรได้แล้วบอเลข
ผมได้ สี่หนึ่งสามครับ
ซื้อไปแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ สามห้า
สามห้า
ได้สองใบ
ได้สองใบ โอ้โหเฮงเฮงรวยรวยปังเริ่มมันมันจ้ะ
น้อยก็เอาตามน้อย
ครับ
ใต้ดินก็ จะไปเอาทีหลัง
เอาทีหลังเนาะ
ทีหลังครับ
อันหมดแล้วป่ะนี่
เดี๋ยวบ้านไม่อั้น
ได้กับเฮ็ดจะได้น้ำก้นคน
โอ้มาจากไซเนี่ยครับนี่
มาจากปังกูค่ะ
ปลางกู
ค่ะ
โอ้มาไกลเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
จาก
หาโศกหาลาบ
หาโชคหาลาภมาไกล
ก็ต้องมา
ก็ต้องมา มาตั้งแต่เช้าบ่เนี่ย
ฮะ
มาแต่เช้าบ่เนี่ย
อ๋อมาตอนบ่ายนี่
ตอนบ่ายนี่ละเอาโอเคเฮงปังๆเลยจ้ะสาธุสาธุจ้ะ
เฮงปังปัง
ปังปังรวยๆสาธุสาธุจ้ะ บรรยากาศ
คนข้างล่าง สิบแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จ โอ้โห แตกตื่น อ่ะโอเคขออนุญาตไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ เอฟ ซี เนาะ ลำลากันไปสำหรับอีสานนิวนะครับคุมทรัพย์ทางไลฟ์สดนะเน็ตรุดไปแล้วนะครับลำลากันไปขอบคุณครับลืมติดตามเอสทิศพันธ์นะครับรายงานสดอยู่ที่ศาลปู่ขาวนะครับ วัดบ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับขออนุญาตลำลากันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ได้ ครับแต่ตัวไหนไหนตัวไหน สี่หนึ่งสามสี่หนึ่ง